ครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับ วันนี้ผมก็จะตัดทรงปลาฉลามกัดหูครับ ดูนะครับผมจะตัดให้ดูทรงปลาฉลามกัดหู อันนี้คือหัวปลาฉลามนะครับ นี่ครับหัวปลาฉลาม ปลาฉลามกัดหู ผมก็ออกแบบให้เพราะว่าเด็กคนนี้เขาจะเอาไปเล่นวันลอยกระทง ช่างอ้อนก็เลยออกแบบให้ นี่ครับฟันฉลามครับ อันนี้เขี้ยวฉลาม อันนี้เขี้ยวฉลามนะครับ นี่ครับ ปลาฉลามมันอ้าปาก แล้วนี่เขี้ยวมัน เขี้ยวปลาฉลาม มี2-3เขี้ยวเลยครับ ครับนี่ทรงเขี้ยวฉลามครับนี่ฟันล่างครับ นี่ปากฉลามครับ นี่ครับนั่งเฉยๆนะครับเดี๋ยวตาทำให้สวยๆเลย ครับฉลามกัดหู อันนี้ครีบฉลามครับนี่ ครับรู้อยู่ครับเดี๋ยวผมทำแป๊บเดียวครับ อันนี้ทรงปลาฉลามกัดหูนะครับเนี่ย ผมก็ทำให้ดูชัดๆเลยครับ เดี๋ยวนายนั่งเฉยๆเดี๋ยวตาทำให้เพราะว่าตาทำให้ไปเล่นงานลอยกระทงพอดีเลย นี่ครับอันนี้ครีบฉลามครับเนี่ย นี่ครีบฉลาม นี่ ครับ ผมทำให้ดูนะครับทรงนี้ผมตั้งชื่อว่า ปลาฉลามกัดหู ทรงมันนะครับ นั่งตรงๆผมจะทำให้ดู ทรงปลาฉลามกัดหูนี่คือหางฉลามครับเนี่ย หางฉลาม ด้านนี้นะครับ นี่ครับ หางฉลามครับเนี่ย นี่ครีบฉลามนั่งเฉยๆไม่ต้องก้มนะครับ นี่ ทรงฉลามกัดหู ตัวนี้หาดูยากมากเลยครับ ผมจะถ่ายทำให้ดู ทรงนี้เขาเรียกทรงฉลามครับเนี่ย ปึ๊บ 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 ทรงฉลามกัดหูชื่อทรงนะครับ ทรงนี้ ผมตัดให้ดูนะครับนายแบบมาจากกบินบุรีนู่นครับ โอ้พูดผิดครับนายแบบมาจากสุพรรณบุรีครับ มาจากสุพรรณบุรี ทรงฉลามดำกัดหู ฉลามแม่น้ำลึกครับฉลามน้ำลึกเขาเรียกฉลามดำ ถ้าฉลามขาวนะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้เขาเรียกทรงฉลามดำฉลามน้ำลึก กัดหูกินเนื้อคนเป็นอาหารฉลามตัวนี้ ครับผมได้โอกาสผมก็เลยมีไอดอลมีเน็ตขอมาผมก็อยากทำให้ดู ครับ ทรงฉลามกัดหูอันนี้คือหางฉลามนะครับเอียงนิดนึงนะครับ อันนี้คือหางฉลาม เขาเรียกฉลามดำฉลามน้ำลึกครับเนี่ย กัดหูเด็ก ถ้าเด็กคนไหนตกลงไปฉลามดำจะกัด อันนี้คือวิธีตัดของช่างอ้อนก็ออกแบบให้ดู ว่าฉลามดำมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือหางฉลาม ครับนะ ฉลามดำนี่เขาเรียกฉลามแม่น้ำลึก นักล่าใต้พื้นพิภพ ใต้ทะเล นักล่าใต้ทะเล ครับ เขาเรียกทรงฉลามดำ ครับผมตัดให้ดูอย่างชัดเลยครับ ทรงฉลามดำครับอันนี้เขาเรียก นักล่าใต้ทะเล ดูนะครับผมให้ดูชัดๆเลยครับ กินจนอิ่มเลยถึงจะโผล่ไม่ค่อยโผล่หายใจง่ายๆหรอกฉลามพวกนี้ มันเป็นฉลามดำ ครับนักล่าใต้ทะเลครับ นี่ครับดูเขี้ยวมันโอ้โห เขี้ยวมันเหลือกินจริงครับเนี่ย ทรงฉลามดำกัดหู ครับ ผมก็ถ่ายทำให้ดูว่ามีไอดอลขอมา อยากจะขอถามช่างอ้อนว่า ตัดทรงฉลามดำกัดหูให้ดูหน่อย ช่างอ้อนก็ทำตามที่คำขอมาของไอดอลแหละครับ นี่นะครับเขี้ยวฉลามดำมันจะเป็นอย่างนี้ ครับ ดูนะครับ นี่ปากฉลามครับนี่ มันจะกัดหู อันนี้ท้องฉลามมันจะมีครีบอยู่อันหนึ่งอันหนึ่งครีบบน นี่ครีบบน ครับ ทีนี้ด้านข้างนี่หูมันไม่ขาดครับ ครับผม เดี๋ยวนะครับ ผมขอเป็นนายแบบนิดนึง เพราะว่าเขาจะตัดไปแสดงงานลอยกระทง ผมก็จะร้องเพลงประกอบไปสักนิดนึงนะครับ ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมทำไมถึงต้องตัดผม ผมมันคัน ผมมันแตกปลาย ผมมันเลวร้าย ผมมันยากไร้ ผมมันคนบ้านนอก ผมมันกระจอก ผม ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม เขามันไฮโซ ผมมันโปโลเล่นแต่ไฮโลโปปั่นบ้านนาขี้คาถาหมาหลงบ้านทรงหมาแหงนจะเล่นแกนพินแคนบ้านนาปราประเจ้าคลุกเคล้าคนตม แล้วก็ผมคนอีสาน ผมคนบ้านๆว่าสั้นจริงใจ คนเลี้ยงควาย คนเลี้ยงวัว คุณแม่คงกลัวจะไปไม่รอดความรักมืดบอดเด็ดยอดผักกิน หนี้สินพอตัว แม่คงจะกลัวนะไม่ชัวเงินทอง แม่คุณขอร้อง แม่คุณไม่ปลื้ม ต้องหยิบยืมเงินธกส ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม มันเจ็บจี๊ดจี๊ดนะถ้าคุณตัดผมโลกใบมันกลมมาโถมมาทา ถ้าคุณมาเท ถ้าคุณมาทิ้ง ถ้าคุณมาวิ่ง ถ้าคุณมาลา ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม ตัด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 ผม ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม ตัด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 ผมครับตัดผม ขอบคุณครับ อันนี้เป็นเพลงที่ผมคิดขึ้นเองแล้วก็แต่งขึ้นเอง โดยใช้คุณวันชัยเป็นผู้คอนเทนต์ครับ ขอบคุณมากครับ นี่คือทรงฉลามครับเนี่ย ดูนะครับ ฉลามดำกัดหูครับ ดูนะครับเนี่ย โอ้โห ดูหางฉลามดำครับ ผมดูหน้าในแบบหน่อยครับ มาจากกบินบุรีเป็นคนที่หล่อมาก แม่ก็สวย พ่อก็สวย พ่อก็มาอยู่สุพรรณพ่อก็แม่ก็อยู่สุพรรณมาด้วยกันก็ไปด้วยกันเรากลับสุพรรณของเราเถิดหนาครับ ขอบคุณครับสวัสดี